I want ecstasy.
อ่าเอาละฮะ กล่าวสวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะฮะ MT tv นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม DOT ศึกชิงบัลลังก์นะฮะ วันนี้ก็ จะ มาเล่นรีวิวนะฮะเพิ่งจะซื้อมาดูตังค์ด้วยนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะเพิ่งซื้อฮีโร่ใหม่มานะแล้วมาชวน น้องคนหนึ่งเล่นนะฮะ คุณฟางนะฮะก็ จะมาร่วมเล่นด้วยกันในคลิปนี้นะฮะ อ่าจะเป็นยังไงนะฮะก็รอชมนะส่วน ฮีโร่นะฮะที่เพิ่งซื้อมานะฮะเป็นฮีโร่ สายเวทนะฮะจะเล่นเป็นแทงก็ได้นะฮะเวทก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความสะดวกความสบายความชอบเลยนะฮะ ก็คุณฟางก็จะมาเล่นตัว MINOTAUR คิงนะฮะ ก็ฝีมือก็รอชมกันนะฮะผมก็ มากันแบบไก่ๆนะฮะกากๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ เชิญรับชมนะผมก็เพิ่งจะซื้อมาด้วยฮีโร่นะฮะก็ยัง แบบว่า ลองเล่นไปหนึ่งตาแล้วแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จับรอจับคู่สักครู่นะฮะ ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ก็ทีมฝ่ายตรงอ๋อเจอพอดีนะฮะมาเจอทีมฝ่ายตรงข้ามนะฮะก็ มีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอชมได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะไอเทมเริ่มต้นนะจะออกเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็เพิ่มเวทมนต์นะฮะ ลุยกันเลยนะฮะส่วน skill เดี๋ยวผมจะ แป๊บหนึ่งนะ เจอของแข็งนะฮะ โอเคนะพิมพ์ช้าไปนิดนึงนะ skill ผมจะอธิบาย ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ละ skill ผมก็ยังไม่ได้กดอ่านอย่างละเอียดนะฮะแต่ก็คร่าวๆเอานะฮะ คร่าวๆแบบไม่มีกลับนะฮะ อี นี่ฮะ skill สองนะฮะมันจะปั่นนะฮะ รู้สึกว่าจะ หนึ่งแล้วโอ้โหโดน stun นะ skill สามมันจะเป็น skill เพิ่มโล่นะครับมีโล่ป้องกันเราขึ้นมานะครับ ปั่นเข้าไปนะฮะ skill cooldown เร็วมากนะฮะ จริงๆมันต้องเล่นแบบใช้กดหนึ่งนะฮะแล้วก็ปั่นนะฮะ กดหนึ่งใส่ดึงเข้าไปแล้วเราก็ปั่นมา ประมาณนี้นะฮะเนี่ยปั่น แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็น นักบวชของเราได้ไปนะฮะโตโซ่นะฮะ โอเค นี่ไงคุณฟางเราเปิดให้นะฮะจัดไปหนึ่งตัวนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่โหดพอใช้ได้นะฮะพอสมควรเลยแหละ มานาหมดว่ะ แต่เป็นแต่เปลืองมานามากๆนะฮะ ก็ skill หนึ่งดึงไปนะฮะจริงๆก็กด skill สามไปก่อนเลยเพิ่มโล่แล้วก็ดึงเข้าไปแล้วก็ปั่นนะฮะจะประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่สไตล์ step ใคร step มันนะฮะนี่ไงโดนกระแทกอีกแล้วนะฮะ ก็มากันสองคนนะไอ้มาสองคนนะวันนี้ ก็ยังตึงๆอยู่นะฮะสำหรับต้นเกมนะฮะพอเป็นฮีโร่สาย ระยะประชิดนะฮะตีใกล้นะครับ ดึงเข้ามาปั่นไปเลยนะฮะกด skill สามนะฮะมันจะมีโล่เพิ่มมาเห็นไหมสังเกตดีๆจะมีโล่สีขาวๆนะฮะ แม่งเลยรอด ไม่โอ้โห หมดพอดีนะฮะมานาเกลี้ยงเลยนะฮะ เก็บมานาไว้ปั่นเพื่อนนี้สักทีหนึ่งนะฮะ จัดไปจัดไปสวบเข้าไปหนึ่งตัวนะฮะ เป็น skill ที่ลาดเพื่อนได้ดีที่สุดนะ ก็ ธรรมดานะครับ เอาละเลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ได้ skill ulti นะฮะ อืม ตีเข้าไปนะฮะเอาไปไหนวะ ตีเข้าไป ตีเข้าไป นี่ไงโอ้ไม่ตายวะ ไอ้ห่าเอ้ยไม่น่าเข้ามานะฮะเมื่อสักครู่เล่นแบบเซ่อๆไปหน่อยนะฮะผมจะออกเป็นคัมภีร์เลยนะฮะ ก็เอาเน้นเป็นเวทรุนแรงนะฮะ อืมต้องแบบนี้นะฮะ น้องเขาก็โหดจริงนะฮะ ก็อยู่กิลด์เดียวกันนะฮะ จริงๆก็รู้จักกันมานานแล้วไม่รู้มาก่อนเลยว่าอยู่กิลด์เดียวกันนะฮะ ไปพูดไปมาคุยกันไปคุยกันมาเอาอยู่กิลด์เดียวกันนะฮะ ก็เลย ไปชวนน้องเขามาเล่นนะครับ ก็เล่นไปคลิปที่แล้วคลิปนึงแล้วฮะ คลิปโทมินะฮะ ก็คลิปนี้ก็ ผมก็ประกาศนะ ไม่มีใครว่างเล่นก็เลยเอาชวนน้องเขามาเล่นอีกหนึ่งคลิปนะครับ อืม ก็ ตึงๆนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ไร้กาดนะฮะ ส่วน skill ulti นะฮะ ถ้าเรากดใช้นะมันก็จะลดเลือดคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ มันก็เพิ่มหลายอย่างนะฮะ นี่เรากดนะฮะ เรียบร้อยไปหนึ่งนะฮะ ปั่น เอา ไม่ได้นะฮะ เข้ามาวืดเลยนะสำหรับตานี้นะ โอเค เท่จริงๆนะ ไม่รู้เป็นไรแม่งชอบนะ แบบแบบว่าเหมือนว่า น้ำเขียวระเบิดนะฮะ มันเป็นเขียวๆ ผุดๆๆๆเต็มเลยนะฮะ ก็เพิ่งจะ เล่นได้สองตานะฮะ สำหรับตัวนี้ถ้าอ่อนไปหรือว่ายังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ ลุยต่อ ลุยต่อ แม่งจะเล่น จะเล่นกูอย่างเดียวเลยนะมึงนะ เอาละ ปั่นเข้าไปหนึ่งดอกนะฮะ เจ้านี่ดีกว่า โอ้โดนดูด โดนดูด เอาอะไรไง เอาอะไรไง เจอทีมแข็งนะ ทำใจมันต้องตึงๆนะ มันถึงจะมันนะ เอาดีๆละ ขอโทษทีนะ ขอขอโทษขอโพยทีมสักหน่อยนะฮะ รู้สึกว่า จะไก่เกินไปแล้วนะ เอาดีๆละ ก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะฮะ เพิ่งจะซื้อมานะครับ ซื้อไปแม่งตังหมดเกลี้ยงเลย เหลืออยู่สี่ร้อยกว่าบาทนะ ปั่น นี่ไง โอเคนะฮะ คอยจะลืมตัวนะ นึกว่าเล่นแท้งนะฮะ ปกติออกของ ออกของสาย แท้งก็ได้นะฮะ เพื่อเกาะไฟเพื่ออะไรเงี้ย พอกระชากไปแล้วเราเอาเกาะไฟก็จะช่วยลดเลือดไปในตัวนะฮะ ก็ หลากหลายรูปแบบนะฮะ แล้วแต่คนจะชอบเล่นนะฮะ โชคดีไอ้ไอ้ห่านี่มึงเล่นแต่กูตลอดเลยนะ เอาละเจอเหยื่อนะฮะ ปั่นเข้าไปหนึ่งตัวนะกด skill ulti ใส่นะฮะ โหแม่งเท่จริงๆนะ <laughs> ถุยนะไม่ใช่มันก็แล้วแต่ความชอบนะ <laughs> ซื้อมาไม่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเล่นตัวนี้นะเพิ่งจะซื้อมาเล่นนะก็รู้สึกถูกใจนะ ไม่มีสกุง skin อะไรหรอก โอเคจะออกเป็นนี่นะฮะ บวกการโจมตีเวทมนต์หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ แล้วก็ป้องกันกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนักหนูแม่งเริ่มตอดแรงแล้วนะ เอาดิ มาดิปั่นแม่งเลยนะ ปั่นแล้วก็หลบนะฮะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอเคโอเคมามา อืม ป้องกันตัวนิดหน่อยนะรู้สึกว่าตายไปเยอะนะฮะสองไปแล้วนะสำหรับตานี้นะ ก็เริ่มจะ มาบุกถึงหน้าบ้านศัตรูนะฮะแต่ก็ยังเข้าไปทำอะไรไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวฟาร์มแป๊บหนึ่งเนี่ย นี่ไง ขอเถอะ เฮ้ย กลับพอดีนะฮะรอดตายยังบุดบิดนะฮะ เอา สดนะฮะ นักหนูสดนะฮะ ปั่นเข้าไปนะฮะ นี่ไงกดอันตีใส่ไปเลยเรียบร้อยไปหนึ่งนะฮะ เข้ามาดิเข้ามาดิ โอเคโอเคถือว่าสถานการณ์ยัง เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะฮะ นี่ไงพอเพื่อนเราเปิดเราคอยตามนะฮะ ปั่นเข้าไป พอเรากด skill สามก็จะมีออร่าสีเขียวนะฮะ วนรอบๆตัวเรานะครับ เอาแล้ว เปิดกันเข้ามา เปิดกันเข้ามาเรียบร้อยนะฮะ คุณฟางได้ไปหนึ่งตัวนะฮะ ก็ผมก็เก็บไปหนึ่งตัวเช่นกันนะฮะ แบ่งๆกันไปนะครับ นี่กดอันตีใส่แม่งเลยนะ ยังไงโดนสตัน โอ้โห เป็นนักบวชได้ไปนะฮะ ก็ แบ่งๆกันไปนะครับ โอเค ไอเทมชิ้นต่อไปนะฮะ จะออกเป็นจอเกาะแล้วกันนะครับ คิดว่ามัน จะได้แบบ ออกจอเกาะอีกตัว ที่สองนะฮะ อาจจะทำให้เราปั่นแรงขึ้นนะฮะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ ปั่นเข้าไป เรียบร้อยไปหนึ่งเนี่ย โอ้โห คุณฟางนี่ฝีมือใช้ได้นะฮะ โอเค โอเคนะ อืม ก็ มาฟาร์มเอาเลสต่อนะฮะ นี่ไง ยักษ์เขียวมาแล้วนะฮะ ปั่นเข้าไปหนึ่งตัวนะ อีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ว่ายังไงครับ ดูดเขาดูดเลือดเพื่อนอยู่ใช่ไหม เอาแล้ว เรียบร้อยนะฮะ สำหรับช็อตนี้นะฮะ ก็ถามว่าเล่นยากไหมก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ สามหนึ่งสองนะ skill นะครับ มาช่วยปั่นเฉยๆ โอ้โห ถึงก็ใช้ ulti นะฮะ เราแค่จะมา ไม่เป็นไรนะฮะ เขากลัวจะไม่ได้นะครับ เพราะสายนี้ตัวของเขานะฮะ จำเป็นต่อต้องการมีมานาเยอะนะฮะ ขาดมานาก็เหมือน ขาดโล่ป้องกันนะฮะ ทุกอย่างคือมานานะฮะ สำหรับนักบวชนะฮะ โอเคนะ รอเปิดนะ มึงจะเล่นกูอย่างเดียวเลยนะมึงนะ เอาดิ โอ้โห แม่งสดนะ กระโดดมาอยู่ตัวหนึ่งนะ ปั่นเข้าไป โอ้โห เป็นนักบวชที่ได้ไปนะ เอายังไง เอายังไง ถอยมา ปั่นเข้าไปเลยนะฮะ เห็นไหมสังเกตจะมีแดงๆขึ้นที่ตัวที่เราปั่นนะฮะ เพราะว่าเราออกเจาะเกาะ อีตัวสีแดงๆนี่มานะ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ มันก็จะติดพิษนะฮะ ดูทรงแล้วอีกน่าจะอีกไม่นานนะฮะ เพราะว่าเราบุกกันยังหนักตลอดเวลานะ ไม่ปล่อยเขาออกกันมาเลยนะ เอาเอาสิ มากดอันติใส่นะฮะ เปิดเข้าไปเลยอันตินะฮะ ช็อตนี้เรียบร้อยไปนะ เข้ามา เข้ามา ว่ายังไง ปั่นต่ออีกหนึ่งตัวนะฮะ ลุยกันอย่างดุเดือดนะฮะ เอาแล้ว รู้สึกว่าจะไม่น่ารอดนะฮะ อ้าว น่าจะกดยอมแพ้กันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ค่าเก้านะฮะ แจกไปสองนะฮะ ช่วยเพื่อนสิบสองนะครับ ถ้าชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องลาเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ